นะตัวละครที่ได้ก็คือ มาซึโมโตะอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยอารมณ์เสียว่ะ <laughs> กูงุนงิดที่ผายเลยนะครับ อ่ะไปต่อด้วยความดื้อรั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Top Game Thailand ในเกม Bleach Mobile 3D นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาเช้าวันที่ 12 เมษายนนี้เองนะครับก็คือกิจกรรมเทศกาลวันสงกรานต์ฮินาโมริโมโมะรักนั่นเองนะครับผมสำหรับฮินาโมรินะครับก็เป็นตัวละครระดับ SSR นะครับเป็นรองหัวหน้าหน่วย 5 หรือว่าเป็นลูกน้องของไอเซนนั่นเองนะครับถ้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ การ์ตูนเทพมรณะนะครับก็จะทราบดีนะครับ <laughs> ว่าเป็นตัวละครผู้หญิงที่ใส่ซื่อนะครับผมหัวหน้ามึงโกงชิบหายเลยนะครับผมหัวหน้ามึงหลอกคนไปทั่วแต่ก็ยังไว้เนื้อเชื่อใจหัวหน้าแล้วก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กกับฮิซึกายะโทชิโร่หัวหน้าหน่วย10ด้วยนะครับผม <laughs> สำหรับเรื่องของเนื้อเรื่องบางคนไม่ได้ดูนะครับผมก็ไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครที่ดูก็เอาเป็นว่าก็คงจะคุ้นเคยกับฮินาโมริดีนะครับ มาเริ่มกันที่รายละเอียดของตัวละครฮินาโมรินะครับผมฮินาโมริเป็นตัวละครระดับ SSR สาย skill นะครับผมที่ดูจาก skill แล้วเนี่ยก็จะเน้นไปในเรื่องของการ support ทีมซะมากกว่านะครับผมมาเริ่มกันที่ skill แรกนะครับผม skill หัวใจสาวน้อยนะครับภาษาไทยเขาบอกว่าไปด้านหน้าต่อสู้ปล่อยออกความรักขนาดยักษ์นะครับผมเข้าใจว่าก็คงจะเป็นลักษณะการ พุ่งไปข้างหน้านะครับผม ของสร้าง damage 295% และมีโอกาสทำให้ศัตรูยืดเวลานะครับผมยืดเวลาเนี่ย ผมไม่เข้าใจภาษาไทยเลยอะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลองดูในฉาก ต่อสู้นะครับผม ต่อมานะครับผมได้โปรดรับสิ่งนี้ไว้นะครับกล่องของขวัญความรักขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้านะครับเต็มไปด้วยจิตใจของสาวน้อยรักษาเพื่อนคนเดียวโดยรอบนะครับ สรุปว่ารักษาเพื่อนคนเดียวหรือรักษาโดยรอบวะนะครับสร้าง damage 268% และมีโอกาสทำให้ศัตรูหลับนะครับผมก็เป็น skill CC ที่อ่านแล้วก็ดูดี skill หนึ่งนะครับเพราะว่านอกจากลงมาเนี่ยจะ heal ด้วยนะครับผมสร้างความเสียหายด้วยแล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูหลับด้วยนะครับผมก็ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดนะครับเป็น skill ที่มีผลมากมายเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมานะครับมาดูในเรื่องของการจับคู่นะครับผมจับคู่ตัวแรกก็เป็นซุยฟงนะครับเกาะตัวละคร 33% ต่อมานะครับก็เป็นจับคู่กับหัวหน้าหน่วยไอเซนร่างยมทูตนะครับ Attack บวก 18% นะครับต่อมานะครับจับคู่กับอิซึกายะโทชิโร่ร่างบังไคซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เปิดยังไม่เป็น ยังไม่มีตัวละครนี้ให้เราเล่นกันนะครับ ก็ มีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ เผื่อว่าในอนาคตโทชิโร่ร่างบังไคจะเก่งขนาดร่างหัวหน้าหน่วยธรรมดาก็โทชิโร่ก็ถือว่า เก่งพอสมควรนะครับ เป็นตัวละครที่หลายคนก็อยากได้นะครับ Attack บวก 19% นะครับ ต่อมานะครับจับคู่กับเนมุนะครับผม HP ตัวละคร 26% นะครับ และต่อมาจับคู่กับอุโนฮานะนะครับผมหัวหน้าหน่วย 4 นะครับ Attack เพิ่มขึ้นอีก 18% นะครับ เท่าที่ดูคร่าวๆนะครับจาก รายละเอียดของการจับคู่ตัวละครนะครับ ก็จะมี Attack สัก3ตัวนะครับ HP 1 ตัวแล้วก็ Armor 1 ตัวก็ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่น่าเกลียด ต่อมานะครับผมจะพามาดู action ของ skill นะครับภายในเกมนะฮะว่ามีการออกท่าทางเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมดูที่ตัวละครก่อนนะครับ ก็ในร่างฮินาโมริร่างรักเนี่ยก็เป็นคล้ายๆ maid นะครับผมที่คอยรับใช้ไอเซนนะครับตอนที่เป็นรองหัวหน้าหน่วยนะครับเขาบอกว่าตามเนื้อเรื่องเขาบอกว่าฮินาโมริจริงๆเก่งเรื่องวิถีมารนะครับเก่งเรื่องวิถีมารมากๆ ลักษณะการโจมตีก็จะเป็นการปล่อยหัวใจระยะไกลนะครับผมนี่ เป็นการยิงหัวใจออกไปด้านหน้านะครับ เป็นโจมตีไกลนะครับ มาดูที่ skill หนึ่งนะครับผม เป็นการปล่อยหัวใจลูกใหญ่นะครับผมโอ้โหออกไปด้านหน้านะฮะเดี๋ยวรอ cooldown หน่อยยิงอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับผมเป็นระเบิดหัวใจออกไปด้านหน้านะครับ เขาบอกว่ามีผลทำให้ศัตรูยืดเวลายืดเวลาคืออะไรวะใครรู้เรื่องยืดเวลาฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทีนะครับผม ต่อมา skill ที่2นะครับ กล่องของขวัญรูปหัวใจขนาดยักษ์ตกลงมาจากฟ้านะครับโอ้โหมาสัก คู่นี้จะเห็นสังเกตว่าจะเห็นเป็นตัวเลขสีเขียวๆขึ้นมาที่ตัวละครเรานะครับก็คือการฟื้นฟูนะครับ 5,000 กว่านะครับ นี่หลายฮิตอยู่เหมือนกันนะครับผมมีโอกาสทำให้ศัตรูหลับด้วยใช่ไหม ใช่ป่าวะเมื่อกี้อ่ะนั่นแหละจำไม่ได้เพิ่งอ่านมาตะกี้เองนะครับลืมไปแล้วนะฮะต่อมา skill ที่3นะครับผมเดี๋ยวจะไปดู skill ที่3ปึ๊บ โอ้โหเป็นการระเบิดหัวใจไปด้านหน้านะครับผม ไหนข้อมูลของ skill เขาว่ายังไงบ้าง เอาไอหาไม่ทันได้อ่านนะครับอ้าว ต่อมานะครับผมมาดูร่างปลดปล่อยหรือว่า เอ๊ะฮินาโมริไม่มีบังไคเนาะน่าจะเป็นขั้นชี้ไข่นะครับเรามาดูเอฟเฟกต์ของการ ปลดปล่อยกันดีกว่านะครับ นี่ love love นะฮะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนอกจากจะมีแค่ ตัวละครเป็นวิงวิงสีทองอยู่รอบตัวนะครับมาดู skill ดีกว่าเดี๋ยวบังไคหมดนะครับผมก็ คล้ายๆเดิมนะครับ skill โจมตีธรรมดาไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ skill หนึ่งนี่เป็นหัวใจที่มีเอฟเฟกต์มากขึ้น อ้าวไอ้เหี้ยบังไคหมดอีกแล้วแป๊บนึง นะครับ เก็บเกจเก็บเกจนะฮะ อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ใช้ skill 1อีกรอบหนึ่ง นี่ก็เป็นหัวใจลูกใหญ่ขึ้นแล้วก็ระเบิดนะครับ skill 2เดี๋ยวบางใครจะหมดก่อนก็เป็นกล่องของขวัญสีม่วงตกลงมามาดูที่ skill 3โอ้โหเป็นระเบิดหัวใจที่ศัตรูนะครับผม ก็ action skill ก็จะประมาณนี้หมดอีกแล้วบางใครนะครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับ action skill ของฮินาโมรินะครับผม ต่อมานะครับผมมาดูรายละเอียดของการเล่นกิจกรรมฮินาโมริดีกว่านะครับผมก็เป็นกิจกรรมสุ่มตัวละครนะครับที่ใช้ตั๋ว สุ่มตัวละครปกตินะครับผมมีทั้งแบบ1ตัวแล้วก็แบบ10ตัวเช่นเคยนะครับผมซึ่งตอนนี้เสียใจมากๆเพราะว่าผมกำลังปั้นตัวละครใหม่ที่เซิร์ฟเวอร์ TH18 นะครับแล้วก็กำลังดองตั๋วอยู่จะไปรอเปิดโอคิวล่าวันที่4วันนี้เทิร์ฟ18เป็นวันที่3แล้วพรุ่งนี้โอคิวล่ามาแล้วนะครับยังได้ตั๋วแค่55ใบไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแล้วก็คงต้องเติมตังค์นะครับอัดตั๋วเข้าไปนะครับมีเพชร 6,700 ที่ยังไม่ได้ใช้ด้วยก็คิดว่ายังไงก็ถ้ามันไม่ถึงก็ต้องอำนาจเงินเข้าว่านะครับผม ระยะเวลาให้เปิดฮินาโมริ SSR นะครับจะอยู่ที่ 7 วันนะครับผมนี่ผมเปิดวันแรกก็เหลืออีก 6 วันกับอีก 15 ชั่วโมงนะครับผมและ Milestone ของการเปิดนะครับก็เช่นเคยนะครับ10 ครั้งแรกนะครับจะได้เศษฮินาโมริ5เศษนะครับผม ครั้งที่ 20 ก็จะได้อีก 5 เศษนะครับผมครั้งที่ 30 ได้อีก 5 เศษนะครับผมครั้งที่ 40 ได้อีก 5 เศษนะครับผม ครั้งที่ 60 นะครับได้อีก 10 เศษนะครับผมเท่าไหร่แล้วเนี่ย20 30 80 ได้ 10 เศษเป็น 40 นะครับแล้วก็ 100 ได้ 50 ก็คือ 100 ครั้งของการเปิดการันตีฮินาโมริ1ครั้งนะครับ1ตัว1ครั้งนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ถามเพื่อนๆเนี่ยเขาบอกว่า rate ฮินาโมริก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่เห็นบางคนเปิดตัวฟรียังได้เลยนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับแล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำมานะฮะ ต่อมานะครับก็จะมีรางวัลอันดับกิจกรรมของการเปิดให้อีกนะครับผมว่าอันดับคะแนนของใครเนี่ยเปิดมากที่สุดนะครับมาดูเซิร์ฟเวอร์18นะครับก็มี <laughs> ไม่น้อยนะฮะสำหรับคนบ้าพลังนะครับใครที่อยู่เซิร์ฟ18ที่เป็นเจ้าของตัวละครผ่านมาเห็นก็ขออนุญาตพาดพิงนะครับผมคุณเซ็งนะครับ171กล่องนะครับซัดกระจายนะครับฮันแน่นะครับจัดไป111กล่องนะครับอะไรเนี่ย First เหรอ ไลท์ถ้าอ่านภาษาไทยคืออ่าน rice ถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษคืออ่าน ไรนั่นแหละช่างแม่งเหอะนะครับ111กล่องมาดาโอคุง101กล่องแบล็ก101กล่อง อีกูจิโกทีเอคืออะไรวะ100กล่องนะครับส่วนใหญ่ก็ระดับต้นๆก็นั่นแหละครับ เป็นคนที่มีกำลังเยอะนะครับผมแล้วก็เติมการันตีนะครับไอ้จริงๆไม่รู้ว่าคุณเซ็งเขาเปิด171กล่องนี้มี อะไรมีผลหรือเปล่านะแต่ว่าดูแล้วก็น่าจะเป็นผลเรื่องของอันดับนะครับเพราะว่าอันดับที่1เนี่ยมาดูรางวัลกันดีกว่านะครับอันดับที่1ได้เศษฮินาโมริ50เศษนะครับได้หินเลื่อนขั้น 2,000 นะครับแล้วก็ได้หินวิญญาณ 11,000 โอ้เยอะมากนะครับ อันดับที่2ถึงครับอันดับที่3นะครับได้ฮินาโมริ30เศษนะครับมีหินวิญญาณ เอ้ยไม่ใช่มีหินเลื่อนขั้น 1,200 นะครับผมหินวิญญาณ 8,000 นะครับอันดับที่4ถึงอันดับที่10นะครับ10ฮินาโมรินะครับมี800หินเลื่อนขั้น 6,000 หินวิญญาณ11ถึง20นี่ 4,000 เอ้ย400หินเลื่อนขั้น 4,000 หินวิญญาณนะครับแล้วก็21ถึง100 200หินเลื่อนขั้น 2,000 หินวิญญาณนะครับซึ่งดูแล้ว ผมก็คงจะมิบังอาจไปเติมแข่งกับระดับเทพทั้งหลายนะครับก็คงเอาแค่ สักประมาณ100 top 100ก็พอนะครับผมมักน้อยนะฮะ และมาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจจะสะสมตัวนี้ไว้สำหรับเปิดเอา อุนคิโฮร่านะครับแต่ว่าผมกลัวว่าอยู่ดีๆตัวละครนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวละครรองที่เก่งขึ้นมาก็เลยจำเป็นนะครับคิดว่าจะต้องเปิดฮินาโมริให้ได้ก่อน1ตัวนะครับไม่งั้นไม่รอดแน่เลยนะฮะเดี๋ยวเกิดพลาดขึ้นมาแล้วจะเสียใจมากๆเพราะว่าตัวฮินาโมริเนี่ยเป็นตัวกิจกรรมพิเศษเฉพาะวันสงกรานต์ซึ่งในกิจกรรมอื่นคิดว่าคงไม่มีเอามาให้สุ่มหากันนะครับและถ้าพลาดครั้งนี้ไปเนี่ย ผมว่ากลัวจะเสียใจภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นเอาเลยละกันนะครับเดี๋ยวก็จะเปิดทีละ10เศษเลยนะครับเช็คดวงละกันมาดูตัวอย่างของรางวัลที่อยู่ในกล่องนะครับผมก็ตัวละครฮินาโมรินะครับผมก็มีไอเซนยมทูต อุราฮาร่านะครับผมเคมบาจิซุยฟงเอ้ยไม่ใช่โยรุอิจิเบียคุยะอุคิกิมจอโทชิโร่อุโนะฮานะงินซุยฟงอิชินโทเซน มายุรินะครับแล้วก็เรียกว่าเป็น กล่อง ที่เราสุ่มปกติแต่ว่าเพิ่มตัวละครฮินาโมริมาเท่านั้นเองนะครับผมเรามาดูกันซิว่า55 ครั้งนี้ จะได้ฮินาโมริหรือไม่นะครับไปเริ่มกันที่ครั้งแรกเลยดีกว่า อ้าว โอ้โหตกใจหมดได้ตัวละครนะครับนึกว่าจะได้ตัวอะไรนะฮะไม่เป็นไรนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมรอได้เคบจิจะเอาไป จับคู่อยู่แล้วนะครับ ได้อะไรมาวะเนี่ยกิ๊กก๊อกชิบเป่งเลยนะครับผมไปต่อ เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ได้ตัวซ้ำ อายาเซงอะว่า โคตรเซ็งอะ อะไรวะ แม่ง ชีวิตบัดซบมากนะฮะ ได้เศษฮินาโมริมา2เศษนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เนี่ย ถ้าผมเปิดรอบหน้าเนี่ย มันจะการันตีละ มันจะการันตี SSR 1 ตัวแล้วเนี่ย 30 ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะ ลืมบอกนะครับ 30 ตัวแรกผมยังไม่ได้เปิด จะเก็บไว้เปิดตอนที่จะเปิด อุนคิโฮร่านะครับ เพราะผมเดานะว่า ไอ rate SSR การันตีเนี่ย มันก็คือการสุ่มตัวละคร SSR ที่อยู่ในแพ็คนะครับ ยิ่งเราเก็บการันตีไว้เนี่ย คืออย่างน้อยเนี่ย ถ้ามันออกเป็น SSR การันตีก็ยังมีโอกาสที่จะออกเป็นอุคิโฮร่าเดานะ เดานะครับผมแต่ดูแล้วไม่ได้เก็บแล้วนะครับ ก็คงต้องใช้เลยครั้งนี้ อย่างน้อย อ่ะ ขอให้เป็น SSR ที่ดีโทชิโร่ไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห แม่ง ได้อิชินนะฮะ ก็ถามว่าเก่งไหมเหรอ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ว่าเห็นว่าตีแรงอยู่เหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวเนี่ยก็ไม่คงไม่ได้ใช้ เก็บไว้เป็นตัวละครที่ จับคู่กับอิจิโกะร่างฝึกละกันนะครับ มาไปกันต่อนะฮะ โห ได้เศษลูเคียมา4เศษ ได้ตัวละครอีกแล้ว โอ้โห SSR เลยนะครับผม สำหรับตัวละครที่ตัวนี้ถือว่าดวงดีนะครับ เป็นซุยฟงนะฮะ ก็ถามว่าได้ใช้ไหม ก็คงไม่ได้ใช้อะ แต่ว่าผมใช้โยริจิอยู่นะครับ มันเป็นจับคู่โยริจิป่ะวะ นะฮะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็เอาไปจับคู่โยริจินะครับ มัตสึโมโตะนะฮะ ก็โอเค อ่ะ เก็บไว้จับคู่นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะ อันนี้คือไม่ใช่ rate การันตีนะ แต่ได้ SSR นะครับ ถือว่ามีดวงนะฮะ ต่อเลยนะครับ ใบที่50นะครับผม ไอ้เหี้ย ยาจิรุก็นั่นแหละครับ รอเคบาจินะฮะ เก็บไว้จับคู่ แม่งหมดแล้วนะครับผม มันก็คงต้องไปต่อนะครับ เมื่อกี้ซัดไปเท่าไหร่แล้ว50ใช่ปะ ก็ต้องจัดอีกเท่าไหร่อะ45หรอ ไม่ถึงด้วย ไอ้เหี้ยได้แค่40นะครับ มาขนาดนี้แล้วนะฮะ ก็ถอยไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องมีแต่ต้องไปข้างหน้าเท่านั้นนะครับ ขาด5ใบไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ทำกิจกรรมอะไรเก็บ5ใบมาเปิดต่อนะครับ นะตัวละครที่ได้ก็คือ มาซึโมโตะอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยอารมณ์เสียว่ะ <laughs> กูงุนงิดที่ผายเลยนะครับ อ่ะไปต่อด้วยความดื้อรั้นนะครับ ซุยฟงซ้ำโอ้โหสุดเซ็งอ่ะ ได้เศษมา50นะครับไม่เป็นไรก็นั่นแหละเก็บไว้จับคู่นะครับก็ถือว่าเอาไว้อัปเกรดแล้วกัน นะฮะ มา แล้วตัวละครที่ได้คือ โอ้โหโคตรเซ็งเนมุนะครับ แม่ง ไปต่อ ไอ้เหี้ยอายจะเซ็งว่า3ตัวแล้วนะ แม่ง กูไม่ไหวแล้วอ่ะ นะครับอีก5ใบสุดท้ายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปทำ quest ก่อน เก็บอีก5ใบนะครับเดี๋ยวมา โอเคครับทำ quest เรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมาที่ครั้งที่100นะครับผมโอ้โห ปวดใจมากๆเลยนะครับผมเล่นสาเต็มโควต้าเลยนะฮะ ไป อ่ะได้ใครมา อิจิโกะบังไคนะครับผมก็โอเคเซิร์ฟเวอร์ใหม่ยังไม่ได้นะครับผมก็ว่าจะปั้นอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวที่ใช้ จับคู่กับ อุนคิโฮร่าจับคู่กับ ใครอีกอะหลายๆตัวนะครับอิจิโกะร่ามังไคนะครับ ได้2ตัวเลยนะครับผมโอ้โห ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เทพมรณะอาจจะหงุดหงิดใจเล็กน้อยขอ spoil ตอนจบนิดนึงนะครับผมเพราะว่า แม่งปูเนื้อเรื่องมาตั้งแต่แรกอะก็นึกว่าลูเคียแม่งจะเป็นนางเอกใช่ปะไอ้ห่าแม่งก็นึกว่าอิจิโกะแม่งก็ยังไงก็คงจะลงเอยกับลูเคียนั่นแหละ แล้วก็มี อุโนะฮานะเข้ามาเอ้ยมีโอริฮิเมะเข้ามาตอนหลังนะครับก็คิดว่าเฮ้ยคง ไม่หรอกมั้งยังไงก็ปูลูเคียมาซะเยอะนี่ ไอตัว โอริฮิเมะไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่นะครับแต่สุดท้ายไอห่าเสร็จ เรนจิเสร็จซะงั้น นะครับกลายเป็นพระเอกหัวส้มก็ได้ มีลูกกับ เจ้า โอริฮิเมะไปนะครับอ่ะบนๆนะฮะ นั่นแหละครับเดินทางมาถึงตอนนี้นะครับ นั่นแหละฮะเดินทางมาถึงตอนนี้นะครับก็ตามระเบียบนะครับคนไม่มีดวงนะฮะ <laughs> ก็ต้องเปิดให้เต็มเรทการันตีนะครับผมอิโนฮนะเอ้ยฮินาโมอิโนฮนะ ฮินาโมริโมโมะนะครับร่างรักนะครับผมเกราะ148นะฮะหลอมรวมไป นะครับ และถ้าในอนาคตมึงเอาตัวนี้มาแจกนะ อันนี้ฝากถึงทีมงานที่เข้ามาอ่านด้วย ถ้าในอนาคตมึงเอาตัวนี้เข้ามาแจกกูโกรธนะครับ โกรธเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ากูลองตั๋วดองเพชรไปเปิดอุนคิโฮร่านะครับ แล้วกูเอาเพชรเอาตั๋วเนี่ยมาทุ่มกับฮินาโมริหมดแล้วเนี่ยนะครับผมก็นั่นแหละโกรธอะนะครับ อย่ามาแจกแล้วกันนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครกิจกรรมพิเศษเทศกาลสงกรานต์นะครับผมก็เป็นฮินาโมริโมโมะนะฮะร่างรักนะครับ เจ็บเหลือเกินนะครับ เจ็บมากๆ ไม่รู้จะเจ็บไปถึงเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวตอนอุนคิโฮร่าเข้ามาผมก็คงต้องเสียตังค์นะครับ เพราะไม่งั้นไม่ได้แน่ๆนะฮะตั๋วหมดแล้วตอนนี้อุตส่าห์ดองไว้นะครับ ก็คงต้องเติมตังค์อัดเข้าไปนะครับผมแต่กิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีกิจกรรมหนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมจับสลากนำโชคนะฮะเข้าไปดูกันสักหน่อยนะครับ มีระยะเวลาให้เล่นกัน 7 วันนะครับ เท่ากับกิจกรรมสงกรานต์เลย ได้รับคริสตัลอย่างบ้าคลั่งนะครับ เขาบอกว่าผู้เล่นหมุนได้ 4 ครั้ง เพื่ออันนี้คือส่วนตัวผมอะ ID เนี้ยเป็น ID V5 นะครับ หมุนได้ 4 ครั้ง อัปเกรดขั้น VIP เพื่อรับโอกาสเพิ่มมากขึ้น ก็ถ้า VIP เยอะๆนะครับ ก็นั่นแหละก็คงมีสิทธิ์หมุนมากขึ้นนะครับผมนี่ ใช้คริสตัลต่อในแต่ละครั้ง อันนี้ครั้งแรกที่ผมใช้ยังไม่ได้กดสักครั้งเลยนะครับ 4 ครั้งยังไม่ได้กดเลย เขาบอกว่าใช้คริสตัล 88 นะครับ มีคริสตัลคงเหลือ อันนี้ของผมเหลือแค่ 477 โอ้โห น้ำตาจะไหลนะครับ อาจจะได้รับ 288 นะฮะ ไหนมาดูคนอื่นกันหน่อยเขาได้เท่าไหร่ โอ้โห นี่ได้ 800 นี่ได้ 700 นะครับ งงงวย 700 ไทม์ 800 โอ้โห แอร์เมส นะครับ 1,400 SK ดวงทำมาด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้โห แอร์เมส อีกแล้ว อีก 800 ตึง 1,300 แอร์เมส 107 โอ้โห ไอแอร์เมส เยอะว่ะ นะครับ โอ้โห ปฏิวัตินะครับ 1,400 ไอ้เหี้ย สต็อปไรเดอร์ 3,400 โคตรโหดอ่ะ นี่ สต็อปไรเดอร์ อีก 1,600 นะครับ เอ้ย ทำไมเขาได้เยอะอ่ะ หรือว่ายิ่งเปิดมันยิ่ง VIP สูงๆมันยิ่ง ใช้คริสตัลมากขึ้น แล้วก็แลกมาด้วยกันได้ไอ้นี่มากขึ้น อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้มากดเหมือนกัน 88 คริสตัล ปึ้ง ไอ้เหี้ยหลักแรกมาศูนย์ก็ปวดใจแล้ว 204 ก็ ถือว่ากำไรไหมนะครับ ก็กำไรอยู่เนาะ หมุน 88 ได้ อ๋อ นี่ไง ครั้งแรกหมุน 88 ได้ 204 นะครับ ครั้งที่2เนี่ย หมุน 288 นะครับ อ่ะ จะมีโอกาสได้รับ 888 อ่ะ ไป เลขหลักมาเลย โอ้โห ไอ้ห่า เฮ้ย เฮ้ย 288 ได้ 556 ก็ถือว่า ก็กำไรนะ ก็กำไรอยู่นะครับผม เอ้ย เดี๋ยวก่อน ครั้งต่อไป 888 ไอ้เหี้ยไม่พอว่ะ เดี๋ยวไปหารางวัล quest ลับก่อน เมื่อกี้ถึงไหนละ จับฉลากนำโชคนะ 888 นะครับ มีโอกาสได้ 1,600 นะครับ อ้าว กด ไอ้เหี้ยไม่ 1,400 ใช้ได้ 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 นะครับผม อันนี้ผมครบ4ครั้งยังอะ คิดตั้นไม่พอ เหมือนจะครบแล้วนะใช่ป่ะผมเปิด4ครั้งแล้วป่ะ1อ้าว ชื่อผมไปไหนละ4ครั้งแล้วเนาะ88 288ใช่ป่าวะจำไม่ได้ หรือว่าขาดอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละช่างแม่งเหอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับรางวัลจับสลากนำโชคนะครับ VIP ยิ่งสูงยิ่งคืนกำไรได้เพชรเยอะขึ้นนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่โอเคนะสำหรับคนที่เติมตังค์เยอะนะครับคนที่ไม่ได้เติมแล้วไม่มีเพชรเนี่ยก็สามารถใช้เพชรของรางวัลเพชรฟรีมาหมุนได้แต่ถ้า VIP คุณน้อยเนี่ยก็ไม่ได้รับการคืนกำไรเท่าไหร่เรียกว่าเป็นการคืนกำไรช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้กับคนที่เติมเยอะแล้วก็ VIP สูงแล้วกันนะครับสายประหยัดก็ไม่ต้องน้อยใจนะฮะคนเติมตังค์เขาก็ต้องมี อะไรที่เขา offer ให้มากกว่าอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะฮะก็คงจะ ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวกิจกรรมในช่วงสงกรานต์ในเกม Bleach Mobile 3D วันที่ 12 นี้นะครับก็สำหรับวันหยุดสงกรานต์นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนไปกลับบ้านใครกลับบ้านก็กลับบ้านพักผ่อนนะครับผมไปหาครอบครัวนะครับสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพอยู่แล้วนะครับผมก็นั่นแหละพักผ่อนให้สบายเป็นช่วงที่กรุงเทพน่าอยู่ที่สุดในโลกนะครับผมแล้วก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับรบกวนสักนิดนึงนะฮะ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับใครที่มีเพื่อนเยอะๆแล้วเล่นเกมนี้หลายคนพร้อมกันฝากเอาไปให้เพื่อนดูแล้วก็เอาไปให้เพื่อน Subscribe ด้วยนะครับคนทำคลิปเขาจะได้มีแรงหาข้อมูลดีๆทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับออกมาอีกเยอะๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Top Game Thailand สวัสดีครับ